สรุปเกี่ยวกับวิธีการทำงานทำนานะครับ ก็ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ วิธีการทำนา นะ ดูแล้วมันก็เร่งรีบนะครับ นะเกษตรปราณีตเราน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับนะขั้นตอนการทำนาของเรานะครับ ก็จะมีการคัดเลือกพันธุ์ นะครับคัดเลือกพันธุ์ก่อน นะก็จะมีข้าวก็จะมีพันธุ์ไวแสงกับไม่ไวแสงนะครับนะข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับแบ่งกัน นะ เสร็จแล้วก็จะมีการเตรียมแปลงนะครับ การเตรียมแปลง ถ้าปัจจุบันนี้เราทำ นะแล้วก็รถไถอย่างเดียวนะครับนะหน้าดินก็โดนทำลายนะครับนะก็ปรับเปลี่ยนซะนะครับแล้วก็จะมาปรับเปลี่ยน นะเป็นวิถีเกษตรอินทรีย์ของเรานะครับ การ เพาะพันธุ์นะครับตกกล้าก็จะมีสำหรับหว่านหยอดดำแล้วก็โยนนะครับนะ การเตรียมต้นกล้าอายุก็ประมาณ30วันนะครับ ระยะการปักดำแล้วก็การแตกกออยู่15วันนั่นแหละ แล้วก็ระยะเวลาตรงนี้นะครับ รวมแล้ว45วันนะครับนะเราเริ่มแตกกอเนี่ยเราก็ต้อง สำรวจดูว่า ระบบนิเวศภายในแปลงนาเราเนี่ยมีหอยเชอรี่มีปูมี อะไรมากินหรือมีหญ้ามีอะไรนะครับเราก็สำรวจดูระบบนิเวศของเรา นะครับนะแล้วข้าวมันก็จะเริ่มตั้งท้องในช่วงประมาณ20กันยานะครับ นะทำไมต้องเป็น20กันยานะครับ 20 กันยานี้คือช่วงระยะเปลี่ยนผ่านนะครับกลางวันกลางคืนนะครับกลางวันจะสั้นกลางคืนจะยาวนะครับ การรับแสงของข้าวนะครับก็จะเปลี่ยนนะครับ พอข้าวตั้งท้องแล้วก็จะเริ่มออกรวงภายในระยะเวลา30วันนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วง สักประมาณ20 ตุลานะครับ ก็น่าจะช่วงเข้าพรรษาหรือออกพรรษาประมาณนี้นะครับออกพรรษาเนาะ แล้วก็จะเก็บเกี่ยวในช่วงพฤศจิกานะครับช่วงที่เรามาอบรมอยู่นี้นะครับ นะเพราะหลายคนนะครับก็ไปเกี่ยวอย่างคุณออยเมื่อวานนี้ก็ไปเกี่ยวข้าว นะครับ วันนี้ก็เกี่ยวนะครับ สำหรับการแตกกอของข้าวนะครับ ข้าวถ้าเราเอากีบหนึ่งเนี่ยไปปักดำนะครับมันก็จะแตกออกมาประมาณสัก20รวงนะครับ ก็จะได้ประมาณ20รวงกอหนึ่งนะครับรวงหนึ่งนะครับประมาณ น่าจะประมาณ400 เมตรนะครับ ไปนั่งนับดูแล้วนะครับ <laughs> รวมเบ็ดเสร็จก็น่าจะประมาณ 8,000 นะครับ นะ 8,000 เมล็ดนะครับ ดังนั้นนะครับ สำหรับพวกเรานะครับ มาผ่านหลักสูตรการอบรมจากที่นี่แล้วนะครับจากปกติเนี่ยที่เราต้องทำนาทั้งปีนะครับเรารู้แล้วว่าวงจร ของข้าวเนี่ยใช้เวลาแค่120 กว่าวันนะครับไม่เกิน120นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องวางแผนการผลิตนะครับ ให้ชัดเจนนะครับว่าเราจะทำไงเราจะทำตามใจเราหรือเราจะทำตามวงจรชีวิตของข้าวนะครับแล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ เพื่อสร้างรายได้เพิ่ม นะครับหรือเราจะทำแบบเดิมๆสงกรานต์เสร็จไปตกกล้าแล้วก็รอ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 ไป ก็มา เกี่ยวข้าวก็เดือนพฤศจิกาเหมือนเดิมนะครับ สำหรับกลุ่มสีแดงก็ขอจบการสรุป ผลงานเพียงเท่านี้ครับ
มีใครถามบ่ คันบ่ถามก็เอาสวดๆให้สีแดงนะครับ ครับ อันละครั้ง